สวัสดีครับ วันนี้บริษัท Landon Corp ของเราก็จะพามาพบกับการติดตั้งกระบะพื้นเรียบ EXTRABIG นะครับ ซึ่งติดตั้งเพียง หนึ่ง วันก็เสร็จนะฮะ เราติดตั้งกับรถกระบะตัวอย่างนะครับ เป็น Toyota REVO นะฮะ ตอนเดียว ขนาดของกระบะจะอยู่ที่ สองจุดห้าห้า คูณ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ คูณ ศูนย์จุดสามหก เมตรนะครับ มีข้อดีก็คือเปิดได้ สาม ด้านไม่มีซุ้มล้อนะครับ มีน้ำหนักเบาแต่เหล็กหนากว่ากระบะเดิมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็คือนำตัวเหล็กนะครับมาเจาะนะครับนำตัวเหล็กมาเจาะนะครับ เป็นเหล็กคานนะครับ ที่เป็นเหล็กรางนะครับ ขนาดประมาณ สาม นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะฮะ ขนาดจำนวนทั้งหมด สี่ คู่นะครับ ที่วางลงบนแชสซีของรถนะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ เพื่อให้น็อตผ่านได้นะฮะ นะครับ พอวางบนแชสซีนะครับ เราก็ยึดน็อตนะครับ เข้าไปกับแชสซีนะครับ เนี่ยฮะ รูปร่างก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ แล้วส่วนด้านบนของเหล็กรางเราจะเชื่อมเข้าหากับตัวกระบะที่มีเหล็กโครงนะครับ เหล็กคานกลางมาให้อยู่แล้ว สอง ด้านนะครับ ตามด้านยาวของกระบะนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ก็จะติดป้ายทะเบียนเข้าไปนะฮะ รวมระยะเวลาเบ็ดเสร็จนะครับ ในการติดตั้งเราใช้เวลาแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับนะฮะ ถ้าหากท่านใดมีความสามารถนะครับ ในการติดตั้งหรือว่าในการเชื่อมเหล็กเป็นนะครับ ไม่ยากเลยครับ สามารถทำได้เองนะฮะ ที่บ้านนะครับ ติดตั้งแล้วสวยงามครับ ใช้เหล็กเพียงเส้นเดียวเท่านั้นครับ ในการติดตั้งเพิ่มเติมนะฮะ เพราะอุปกรณ์อื่นๆบริษัทมีให้หมดแล้วครับนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม ห้า สี่ ศูนย์ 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 หรือที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท แลนดอนคอป นะครับ ขอบคุณมากครับ